โอ้ หมานๆ ครับท่านผู้ชม พ้อแล้วสองดอก เคลียร์จั่งค่อยเห็น นี่ เห็ดไข่ จนดอกแตก เห็ดใคร เห็ดใคร เห็ดใครไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ เป็นเห็ดของเราแล้ว นี่ นี่เห็ดเมา เห็ดเมา เห็ดเมา เจ้านวล นี่นวล หาต่อไปครับ หาต่อไป ต้องเอา ถือเอาแฟลชมาติดอันหลังกล้อง เวลาเยียงจั่งซี้มันจิเห็นสะท้อนเงา สะท้อนเงา นี่ครับ อีกจุ่มหนึ่ง โอ้ บ่ได้ไต่เห็ดกัน เป็นจริงเป็นจัง ห่างหายกันไปโดนเติบแล้วครับ สองจุ่มแล้ว สองจุ่มใหญ่ๆ แล้วครับ จุ่มน้อยอีก ไปหากันต่อไป แหม ท่านผู้ชมครับ ดอกนี้แหม ใหญ่อีหลี ออกอยู่ข้างทางพร้อม โอ้ นี่บ่เคยออกเห็ดไข่เทื่อเด้นี่ ปีนี้คือมาลักออก พุ่นนะครับ จุ่มบักอย่างใหญ่นี่ อยู่ข้างทาง รถผ่านไปผ่านมาเลยนี่ จุ่มนี่ป่นอิ่มเลย จุ่มเดียวนี่ หาอ้อมโพนนี่ก่อน หาพ้ออีก พี่ นี่ พี่น้อง ป๊าด สามสี่บาน นี่ ป๊าด โถ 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 หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นี่ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก แมงเม่า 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 สามบานก็อีกหนึ่งจุ่ม ดอกเดียวเต็มกะต่าเลยตัวนี้ กะต่ากับกะต่าน้อยนะครับ เออ คุณ ไอ้ นี่อีก นี่อีก นี่อีกจุ่มหนึ่ง นี่ โอ้ หมาน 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 อีก อีกครับพี่ ไอ้ดอกบักอย่างงามเลย มัน เป็นบุญตาแล้ว ขึ้นมาเที่ยแรกก็แหกหมานเลยบัดเนี้ย เห็ดไข่ เห็ดไข่ พุ่น ยิงบ่พุ่น ออกไปทางพุ่นแล้ววะ อึบ แต่ดอกกำลังงามครับ แมงเม่าก็หลาย ฝนก็รินๆ มานี่ หมาน หมาน หมานเด้อพี่น้อง ไปทางพุ่นเบิ่ง โอ้ย แมงเม่า มึงดู แมงเม่า แมงเม่าหลายแท้ โอ้ ละโงกสามบาน เอ๊ะ บ่ได้ถ่ายฮอดรูป แมงเม่าไหม ฝนตกครับ แล้วมันขึ้นมานำไฟ ขึ้นมาหาไฟ อึ๊บ โอ้ มื้อนี้หมานสู่เห็ดเลย ไปเห็ดปวกนำได้ไหม อาจจะบ่หลายคือจั่งเทิงภูครับ แต่รับประกันความอร่อยที่สุดในโลก พี่น้อง คืออีกดอกหนึ่งครับ โอ้ กำลังบานงามเลย โอ้ สั่งแต่แมงเม่า แมงเม่านี่หลายอีหลี มีอยู่ซุหม่องซุโพน อ้าว แมงอีหยังนี่ โอ้ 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 พ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมครับ แมงตัวขณะนี้ถืกแมงเม่าโจมตี โอ้ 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 แมงเม่า อันนี้เห็ดปวกสิ บ่แม่น เห็นเห็ดไข่อยู่นี่ดอกหนึ่งไปใส่ โอ้ เปิดไฟหลอดแมงเม่า โอ้ เห็ดจุ่มใหญ่ครับ อันนี้เห็ดไข่เหลือง โอ้ เอ้ย ถ่ายรูปเอาก่อน ถ่ายรูปงามๆ ลงเฟซ อุ๊บ นะ นอนเจาะไปบอกไร โอ้ บ่ไหวบ่ไหวแมงเม่า เนี่ยครับขนาดนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ครับพี่น้องนี่ อันนี้นี่กำลังไลฟ์สดลง YouTube อยู่ครับ สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่าน มาเด้อครับมาเก็บเห็ดไข่นำกันครับ โอ้ยถือสองกล่อง ภายในเวลาเดียวกัน นี่หนึ่ง ปุ่นอีกสอง ปุ่นสามพี่ในกระตา หมานเติบ ในหอนเห็ดละโงก ในเห็ดละโงกมาสามสี่ดอก โอ้นี่จุ่มใหญ่กว่าหมู ปนอิ่มเลยดอกเดียว สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านครับมาชมกันบรรยากาศสดๆครับ อยู่สารคามอำเภอพยัคฆ์ ภูมิสัย บ้านเมฆดำ โคกดงจิกเฮาป่าใหญ่โคกจิก โอ้ งัดเอาก่อน ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดครับ บ่ได้ไล่ยักเทียบ่ได้ ลงยักเทียโดนเปิดร้านขายของครับผม เปิดร้านขายส้มตำกับก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บ เดี๋ยวจีท้ายร้านให้เบิ่งอยู่ ก่อนจีเข้าป่าเก็บเห็ด ไอ้ดอกนี่ไหม เออก่อนนะ เบิ่งขาเบิ่งขา เบิ่งขาครับเบิ่งขาดอกนี้ หมานหมาน ได้เครื่องตาแล้วมื้ออื่นเอาไปวางขายอยู่หน้าร้านเดี๋ยว จิไล่ให้เบิ่งว่าผู้ใดจิมาซื้อ เอ้ย ถึงแมงเม่าโจมตีไปว่าหั่นนี่แฮะ หลายอีหลีแมงเม่า ข้าแต่ไล่สดจังซี่แหละเสียมหายไป3ดวงครับมีดหายไปเป็น10ไปหาอุ้มต่อไปเฮา ผมจำหม่องมันที่มันเคยออกไหมมันก็ออกสุปีไหม น้ำคัดเข้า แม่นเฮ็ดไข่บ่นั่นดอกนะ เออ โอ้ หัวตำกกไม้ บ่แม่นสะดุดลักเลย มันจ้า ขอบคุณครับมาเด้อรับชมกันสดๆก่อนกินข้าวแลงนี่ เอ้ยสารคามเด้อพี่น้องสารคามก็มีปลาเก็บเห็ดคือกันเนี่ยอย่าว่าบ่มีเด้อ นี่ดอกนึงครับ เห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่เหลือง นี่ท่านกำลังชมบรรยากาศสดๆอยู่ในป่าครับ มาคนเดียวนะ ไฟฉายหายซะ ไฟฉายเอามาสองอัน กันมันหาย พ้อเห็ดปวกจักป่าได้ไหมเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งอีก หามันขึ้น เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมจิส่วนมากจิถามว่าเป็นหยังคือต้องมาไต่ยามมื้อคืน มันจิส่องเห็นนั่น ขามันจิสะท้อนแสงครับ ขาเห็ดมันจิสะท้อนแสง เดี๋ยวเฮามองเห็นยามมื้อคืนวะนี่ มันเดี๋ยวเห็นได้ง่าย อยู่ใต้ใบไม้ก็เห็น แต่ถ้ายามมื้อเว็นนี่ โอ้ มันหก มันเหลียวเห็นยาก คันบ่เคลียร์ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่บ่เห็นอีหลีเลย ป่านี่ป่าเคยออกเห็ดละโงก เห็ดละโงกสงสัยจะออกไปแล้ว ไปหาเห็ดไข่ป่านี่ก่อน ไป นำผมมาเด้อ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ 10 นาทีผ่านไป มาครับ มา ผู้ใด พี่ สดๆเลยพี่ ดอกบักอย่างใหญ่ พี่ พี่ อุ๊บ โอ้ ไล่สองกล้องนี่ ยากแท้ พี่ครับพี่ มาเด้อ มา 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 บักอย่างมันนะครับ อีเต็มตาแล้วครับ เดี๋ยว มื้อนี้หนีร้านมาเก็บเห็ดครับ ปกติเฝ้าแต่ร้านพี่ นี่พี่ ดอกหนึ่ง มองหันนี่ หัวค่ำนี่แม่งเมาโจมตี โจมตีขนาดนัก ดอกกำลังงามครับ โอ้ ออกหม่องเก่าอยู่ดิ อุ้มนี่ อุ้มนี่ก็เคยออกด้วยนี่ นี่เด้ นี่เด้ครับนี่ นี่ เอ๊ะ ย่างเหยียบแล้ววะ นี่อีกดอกน้อยหนึ่ง คันดอกใหญ่มันก็ใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ คันดอกน้อยมันก็น้อยอยู่ เอาไปถมดินไว้นี่ก็บ่ใหญ่เด้ เขาเข้าใจว่าดอกน้อย ทั้งไหลทั้งอันพร้อม นี่ครับ เออ นี่ โอ้ แตก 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 โอ้ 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 สวย สวย 15 นาทีแล้ว อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ โดนๆ มาเทื่อครับ ผมมาผู้เดียวอีหลีเด้อนี่ เชื่อบ่ เชื่อผมบ่นี่ มาผู้เดียวอีหลี กะตาเห็ดก็อัน วางไว้อยู่พุ้น กลับไปหากะตาเห็ดก่อน มา เอามาใส่ โอ้ หาไปหามาจากบ่มีหยังเด้นี่ ว่าแต่อยู่บ่ได้เห็ด เห็ดเก็บเต็มกะตาพี่น้อง โอ้ เอาเต็มบ้างนี่ ตาผู้เฒ่าบ่เห็น ถ้าบ่ถือไฟให้เบิ่ง ตาผู้เฒ่าถ้าบ่เห็น บ่ถือไฟให้เบิ่ง อ๋อ เดี๋ยวยาม โอ้ พุ่นเด้ดอกหนึ่ง คาแต่เว้า เดี๋ยว กำลังจูมแตกขึ้น เดี๋ยว มื้ออื่นเช้านี่แตกขึ้นหลายแท้นี่ครับนี่ เห็นบ่นี่ อึ๊บ นี่ นี่ จูมใหญ่ จูมใหญ่ ออกอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่นี่ เนี่ย ใครเปิดไฟหลอดนี่อีกแล้ว เอา ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้เบิ่งใหม่ดอก อันนี้ก็ถ่ายทำคลิปไปนำ เดี๋ยวจิตัดต่อให้เบิ่งเด้อมื้ออื่น ตั้งแต่อันเห็ดบ่ได้จักดอก จนเคิ่งกะตา จุ่มใหญ่ครับ จุ่มใหญ่ท่านผู้ชม โอ้โห ดอกนี้ไหม สุดยอด สุดยอด กล้วยทอดสองถุง นี่ ดอกนี้โลละ 300 ครับ กำลังมีคุณภาพดอกนี้สิ กิโลละ 300 บาท ตี 1 ตี 2 พ้อกัน พี่น้อง ย่างไปย่างมาก็หลง มันๆ ครับ มันๆ จักผู้ใดพาว่า รู้คำว่ามันๆ ก็ได้ เอ้ย มีแต่ โอ้ ได้ราคาดีไหม บงเกือ ขอเด้อ ขอเด้อ <laughs> ญาติบงเกือกิน ไปเอามาเก็บเต็มตาพี่น้องเอ้ย บ่แม่น นึกว่าแม่นอีกจุ่มหนึ่ง หมาน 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 หมานครับ หมาน โอ้ คนหมานก็หมานอยู่เด้พี่น้องเอ้ย นี่ก็มามื้อแรกก็ได้ มื้อแรกก็แหกหมานนะครับ พวนนะ อีกจุ่มหน่อยหนึ่ง มามื้อแรกก็แหกหมานเลย โอ้โห กำลังดอกงามๆ นะครับ ตั้งพูรูพิลีอยู่ เขียว มันมัว มันมัว จุ่มใหญ่ จุ่มใหญ่ เออ ใหญ่อีหลีจุ่มนี่ คลิปนี้ก็ยีลาไปก่อนครับ พ้อกัน EP หน้าเด้อ โอ้ย ได้เต็มตาออดหลอด ไว้มาคราวเดียวเลยนี่ สรุปผลงาน มื้ออื่นจะไปวางขาย มาลุ้นกันว่าสิขายได้จักบาท พอ 200 บ่ สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ พ้อกัน EP หน้า ไต่เห็ดอีกคือเก่า ไต่เห็ดซุมื้อ เพราะว่าฝนชุบปีนี้ ไต่เห็ดจนฮอดเดือนธันวาพุ้น นำซุมื้อครับ ไต่ซุมื้อ อัดซุมื้อ ลงซุมื้อ บ่ลืมไปขายของ เดี๋ยวไปรีวิวร้านส้มตำ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บให้เบิ่งครับ ปานนั้นบอกว่าลาไปก่อน EP หน้า โอ้ ใจว่าเห็นสองดอกนี่อดใจบ่ไหวอีหลีครับ โอ้ย อย่างงามเลยครับ อดใจให้ถ่ายให้เบิ่งบ่ไหว สวยมากเลย สามดอกของตัวนี้ แฝดสาม